ลิ้นจี่เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ไส้สิมาซิมให้เบิ่ง ลิ้นจี่พันธุ์ใดผู้บ่มีใบนี่
เก้า
นี่แต่หน่วย
โงเงโงเง
เอามาซิมนำแน่ มันทันพอกินเด้อเนาะ
อ๋อ มันบ่ทันได้
เออ กำลังเข้าสี แต่ว่าหวานแล้วแม่นบ่
มีหวานแล้ว
ในบักใหญ่เลยพี่น้อง เก็บเอาลงมาปอกให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
ลิ้นจี่พันธุ์ฟ้าลั่น
<laughs> ลิ้นจี่พันธุ์ฟ้าลั่นพี่น้อง
มันสิ
แตกเบิดเอาโลด <laughs> เอาลงมาเบิ่งล่ะ <laughs> เออ ขึ้นบันไดเลยจ้ะนี่
พันธุ์ฟ้าลั่น
<laughs> พันธุ์ฟ้าลั่นแตกเบิดเอาโลด <laughs> บ่เห็นแต่บักม่วงฟ้าลั่นได้นี่ บ่ทันสุก บ่ทันแก่อยู่แตกเบิดพี่น้อง
ว่าอันนั้นเด้ แซงพุ่น แต่ว่าแซงนั่นยังอยู่
ลิ้นจี่พันธุ์ฟ้าลั่น ตั้งชื่อให้ใหม่เลยเนาะ เนื้อมันแหม นี่ มันบ่ทันหุ้มก้นอยู่มันก็แตกละ
หน่วยมันเป็นสวยๆ แต่ว่าหวานอยู่เด้
หวานอยู่จ้ะ เออ สมแฮงมันไง <laughs> ตัว
มันบ่แดงกับมันก็สมตัว
บ่
ตัวนี้หวาน
อันทุเรียนเฮาก็สิบ่เป็นพันธุ์ฟ้าลั่นคือกันบ่ ทุเรียนก็ได้ หึ
ทุเรียนก็
อาจสิรอดอยู่บ่จักแซงนี่
มันพันธุ์ขี้ตกใจเนี่ยพันธุ์ มันมาใกล้มันน่ะมันสิโลนเบิดเลย ขุดโลนเบิดเลย ขุดกองอยู่
สองแซงนี่บ่โลนไข่อยู่เนาะ
สิได้กิน
เบิ่งยอด ถ้ายอด
หน่วยนี่ด้วย
ถ้ายอดบ่ออก ก็อาจสิจับอยู่
มันบ่ออกมาโดนเลย
นี่เด้ ออกอีกแล้วนี่
มันก็งอกอยู่ บ่ กันทุกอันนั่นแหละ
โอ้ย ไปเบิ่งกบกัน กบคือฮ้องคักแท้ ถ้าฝนตกจ้ะ จั่งสิสม ไข่มันจั่งสิออกหลาย บ่ได้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดแบบธรรมชาติจ้ะพี่น้อง กบ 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 ช่วงนี้ก็สิหนวกหูแหน่จักหน่อย เพื่อนบ้านก็ได้ หนวกหูเสียงกบ เพิ่นก็สิฮ้องแต่ยามนี่ล่ะจ้ะ จากคลิปนี้ก็มาสั้นๆ คือเก่าจ้ะพี่น้อง มาซิมบักลิ้นจี่ บ่ทันสุกอยู่ก็แตกเบิดแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า